สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระคุณแผนนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ คุณแผนอุ้มไก่แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นนี่รูปภาพหลวงปู่สวงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ อยู่ในกรอบเก่าแบบนี้เลยนะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้ก็จะมีคราบรักแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ นี่หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะคะ นี่ หลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันอักขระแบบนี้นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระเนื้อคำข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ นี่ เป็นหน้าเหมือนพระพุทธชินราชแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็น สิงห์นะคะ สิงห์องค์นี้มีรอยปิดทองแบบนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นสิงห์หลวงพ่อกวยนะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระพรหมสี่หน้านะคะ เป็นพระพรหมนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ มีพระอยู่ด้านบน ด้านหลังจะมีเป็นปั๊มรอยกงจักรนะคะ นี่องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีรูปเป็นรูปกงจักรแบบนี้นะคะ เป็นธรรมจักรนะคะ อันนี้ด้านหลังเป็นธรรมจักรนะคะ เป็นกงจักร องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ อันนี้เป็นพระเหมือนเนื้อชินนะคะ เป็นพระรูปยืนแบบนี้นะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็น นารายณ์ทรงครุฑไหมคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ เหยียบน้ำทะเลจืดด้านหลังใต้ร่มเย็นนะคะ ลงยาสีน้ำเงินนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นคุณแผนนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ตัดปีกนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อคงนะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ เหรียญฉลุหลวงพ่อคงบางกระพร้อมนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผ่านนะคะ ผ่านตลอดนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นูนๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปีสองสี่หกเก้า รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญพรหมวิหารสี่หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นพระครูธรรมภาธรนะคะ ปีสองห้าห้าสามนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ บางขุนพรหม องค์นี้เป็นทรงห้าเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีรอยปั๊มนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จจิรดานะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ ด้านหลังมีเขียนสองสี่ศูนย์สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จ เกศชโยนะคะ องค์นี้พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้ใส่กรอบสีทองนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ก็จะมีความขรุขระแบบนี้นะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นพระปุนะคะ พระปุหนังนะคะ องค์นี้เนื้อผิวก็เก่าแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีคราบบ้างนะคะ หน้าพระสวยๆสมบูรณ์นะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นพระปิดตาองค์นี้มีคราบรักนะคะ รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ นี่องค์นี้พิมพ์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ นี่ด้านหลังจะเป็นเหมือนรอยนิ้วมือกดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะคะ เป็นเหรียญสองพี่น้องนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ รายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ รุ่นพิเศษปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อทิมนะคะ เศียรโตด้านหลังมีต่อโค้ดวัดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็น หลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ หนุมานแบกแท่นนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ วัดสวนขันปีสองพันห้าร้อยนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ด้านหลังเป็นตัวอย่างอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระพุทธรูปขนาดห้อยคอนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็น หลวงพ่อเป็นพระสมเด็จขี่พญาครุฑนะคะ น่าจะหลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยรวยพันล้านนะคะ ปีสองห้าหกสี่นะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อแจงนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้จะมีค่าพระ ปิดทองนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ เหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ องค์นี้นะคะ วัดสว่างทาสีนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ นี่เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลย หน้าตามีความคมชัดอยู่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ เต่าหลวงพ่อเงินนะคะ เรียมผิวกันน้ำแบบนี้ ใต้ฐานมีเขียนเลขหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบเก้าเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้นะคะ วัดช้างให้ด้านหลังเป็นสถูปนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผิวออกสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยก็มีคราบนะคะ ด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ